SMG News.
สยามกลการจัดงานเลี้ยงปีใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ภายใต้คอนเซปต์ SM Chinese New Year Party ตรุษจีนครึกครื้น กลุ่มสยามกลการจัดพิธีไหว้ตรุษจีน เสริมมงคลรับปีเถาะ คุณประกาศิตพรประภา รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามกลการจำกัด ให้เกียรติเป็นประธานและกล่าวเปิดงาน SM Chinese New Year Party กิจกรรมงานเลี้ยงฉลองเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ของบริษัทสยามกลการจำกัด เรียกว่างานนี้เปิดโอกาสให้คณะผู้บริหารและพนักงานทุกระดับร่วมสังสรรค์และลุ้นรับของรางวัลมากมายตลอดงาน อาทิรางวัลการประกวดการแต่งกายชุดแฟนซี รางวัลทองคำ เครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อมด้วยรางวัลพิเศษมากมาย จากคณะผู้บริหารและผู้ทรงคุณวุฒิ โดยเรียกว่าตลอดงานสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และความสนุกสนานให้กับชาว เอส เอ็ม ตลอดค่ำคืน ณ โรงแรมสยามแอทสยามดีไซน์โฮเทลกรุงเทพ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา คณะผู้บริหารและพนักงานกลุ่มสยามกลการจำกัด อาทิ บริษัทสยามกลการจำกัด บริษัท เอ็น เอส เค Bearing ประเทศไทยจำกัด บริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่จำกัด บริษัทมาเลสยามฟิลเตอร์ซิสเต็มจำกัด บริษัท ยี เอส ยูซ่าสยามอินดัสทรีจำกัด และบริษัท เค วาย บี ประเทศไทยจำกัด จัดพิธีไหว้ตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสริมมงคลรับปีเถาะ ทั้งนี้แต่ละบริษัทภายใต้กลุ่มสยามกลการดำเนินการจัดกิจกรรมสักการะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบริษัท อาทิศาลพระภูมิ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงาน เนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพร้อมเพรียงกัน